วันนี้พาเพื่อนๆมาชม กล้วยด่างปาปัวนะครับ บางท่านก็จะเรียกกล้วยป่า ปาปัว สำหรับหน่อใหม่นะครับหน่อนี้ลายค่อนข้างสวยเลย เพื่อนๆลองสังเกตดู กล้วยปาปัวเขาจะมีสี หรือว่าความด่างเนี่ย จะอยู่ในโทนสีเหลืองเขียวนะครับ จะแตกต่างจากพวกตานีหรือว่ากล้วยฟลอริดา ต้นนี้ด่างจัดนะครับ ถือว่าด่างจัดเลยทีเดียว ใบแล้วก็ลำต้นเขาจะอมสีเหลืองนะครับ พื้นเขียว ในระยะนี้พื้นที่ทางภาคอีสานนะครับ รวมทั้งภาคเหนือเองก็ เริ่มจะมีอากาศหนาวเย็นลงนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตของพืชหรือว่าต้นไม้ต่างๆ ที่เราปลูกในระยะนี้ มันจะช้าลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ทำเกษตรหรือว่า เคยปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเขาจะ ช้าลงกว่าในช่วงฤดูฝน ช้าลงมากนะครับ ถ้าเทียบกับฤดูฝน สำหรับหน่อนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้